ในส่วนของชั้น 7 นะครับของคอนโดนิชโมโนแจ้งวัฒนะ จะเป็นส่วนให้บริการพื้นที่สาธารณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำหรือ fitness center นะครับ ในส่วนของ fitness center ของคอนโดนิชโมโนแจ้งวัฒนะมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากประมาณ 200 กว่าตารางเมตรนะครับ มีส่วนให้บริการด้านการออกกำลังกายอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกนี้จะเป็นส่วนของอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น weight training นะครับ หลังจากนั้นจะมาดูในส่วนที่2นะครับ จะเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์เพิ่มมวลกล้ามเนื้อหรือบาร์เบลต่างๆนะครับ เช่นเดียวกันในส่วนนี้จะมีพื้นที่โล่งไว้สำหรับการฝึกแอโรบิกด้วย และในส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนที่ 3 จะเป็นพื้นที่สำหรับการออกกำลังกายประเภท cardio นะครับ ก็คือปั่นจักรยานหรือวิ่งนะครับ ก็บริเวณเครื่องมือเนี่ยโอ้มีจำนวนหลากหลายชิ้นมากเลย สามารถรองรับพอสำหรับลูกบ้านหรือสมาชิกที่จะเข้ามาใช้บริการได้เนี่ยพร้อมกันเนี่ยเฉพาะในส่วน cardio นี้ก็ประมาณ 10 คนนะครับขณะเดียวกันในห้องนี้ก็จะมีพรมด้วยนะครับสำหรับเล่นโยคะ ก็จะมีพื้นที่เป็นสัดส่วนให้สามารถเล่นโยคะหรือออกกำลังกายประเภทบำรุงกล้ามท้องก็ได้นะครับซิทอัพนะครับ ในส่วนของบาร์เบลก็มีตัวน้ำหนักนะครับ ตัวเครื่องยกน้ำหนักต่างๆหลากหลายขนาดบาร์เบลในหลาย ๆ ขนาดนะครับแล้วก็มีพื้นที่ให้สำหรับคนที่จะมาเล่นส่วนนี้ได้เนี่ย 2-4 ท่านนะครับ แล้วก็พื้นที่สำหรับการเต้นแอโรบิกก็มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ สามารถมาเต้นแอโรบิกได้พร้อมกันประมาณสัก 10 ท่านได้นะครับ มีกระจกพร้อมนะครับ รวมทั้งในบริเวณพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ผ้าเช็ดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ทุกท่านที่มาใช้บริการก็สามารถนำไปใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องมือก่อนได้ หรือก่อนที่จะใช้ในการออกกำลังกายนะครับ ขณะเดียวกันในบริเวณพื้นที่ออกกำลังกายฟิตเนสแห่งนี้ยังมีให้บริการฟรี Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือสแกนแล้วก็ใช้ Wi-Fi ได้เลยทันทีนะครับ